ตัวนี้น้องเป็นพัดลมขนาดพกพานะคะ จะบอกว่าตัวนี้พลาสติกเขาเกรดดีมากทุกคน เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ เราสามารถตั้งเวลาได้ด้วย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิด ตรงนี้เขาสามารถปรับได้ห้าระดับเลยนะคะ นี่ แล้วพัดลมก็คือแรงมาก หน้าหนาวแบบนี้ใช้ตัวแค่นี้ก็หนาวแล้วค่ะทุกคน แล้วความเลิศของเขาก็คือเป็นแบบขาหนีบ จะหนีบกับอะไรก็ได้ หนีบตู้ หนีบโต๊ะ หนีบกระจก หนีบอะไรคือได้หมดเลย นี่ แล้วความเลิศคือหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาทุกแนว อันนี้แนวหนึ่งแล้วนะ ก็คือหมุนได้แบบนี้เลย แล้วก็หมุนแนวนี้ได้อีก สามร้อยหกสิบ องศา คือเลิศมาก ดูดิ ใครสนใจนะคะ นาดาแปะพิกัดไว้ให้ซ้ายมือแล้วนะ